สวัสดีค่ะ <laughs> แม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะมื้อนี้มีแก้วไวน์นะคะ เพราะว่าสิกินเนื้อ beef กินสเต็กค่ะเอ่อเฮ็ดกินเองค่ะก็ตามสไตล์แล้วมื้อนี้เฮ็ดงานมาหลายมื้อแล้วอยากพักผ่อนแล้วค่ะมื้ออื่นมื้อสุดท้ายวันศุกร์ก็สิพักผ่อนก็เลย enjoy เล็กน้อยนะคะไกลบ้านก็จั่งซี้ล่ะค่ะคันบ่ให้กำลังใจเจ้าของก็จะผู้ใดสิมาให้เนาะมีแต่ครอบครัวนี่ล่ะพ่อแม่ลูกนี่ล่ะค่ะมีความสุขส่ำนี้ล่ะญาติพี่น้องก็อยู่ไกลก็ได้ให้แกให้กำลังใจกันล่ะค่ะสู้ค่ะชีสเดี๋ยวนะคะ มาเบิ่งว่าสเต็กเขาเป็นจั่งใดค่ะ สเต็กเฮานะคะมื้อนี้ก็ใส่เอ่อเดี๋ยวทำเพิ่มก่อน ใส่แนวย่างนะคะ ใส่แนวย่างแบบนี้เอาย่างพร้อมกับย่างกับเห็ดเฮาค่ะเออก็เริ่มสุกแล้ว สเต็กบ่จำเป็นต้องสุกคักก็ได้นะคะ มันสิหยาบ เอาพอปาดออกก็เป็นนี่อยู่แต่ว่ามันมันอยากตอนใหญ่ย่างจักหน่อยก่อนนะคะและนี่คือสเต็กเฮานะคะกำลังย่างอ่าเนื้อก็เริ่มสุกแล้วนะคะ สเต็กเฮาก็เริ่มจัดใส่จานเรียบร้อยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาอ่าตักกันนี่ก่อน <laughs> กะแล้วแต่คนมักบางคนก็มักกินกับผักลวกเอ่อผักต้มนะคะ แต่ว่าอันนี้กินกับเอ่อถั่วถั่วลันเตาแต่ว่าเป็นเม็ดมันนะคะก็เรียบร้อยแล้วใส่จานต้มเรียบร้อยค่ะถั่วลันเตาเฮาต้มต้มเฮาก็จัดสวยงาม เดี๋ยวไปเอาเอาชิมเข้ามาก่อนเนื้อเฮารู้สึกว่าเรียบร้อยแล้วนะสุกหลายก็สิบ่แซ่บเนื้อเดี๋ยวไปเอาเนื้อมาค่ะเนื้อเนื้ออันนะคะ เนื้อเรานะคะ ควันฉุงฉิงเลย ชิปเดี๋ยวชิปเรียบร้อยชิปชิปชิปอันนี้คือชิปเฮานะคะ อบ อบชิปเสร็จละถาตักนี่ก็ชิปเฮานะคะ ตักใส่จานเฮาอู้ฮ้อนอู้ผ้ายังชุดทำงานอยู่นะคะ ยังชุดทำงานอยู่ <laughs> อันนี้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สเต็กนะคะ กับ red wine อืมนะคะ เรียบร้อยบ่ให้หลายดอกเดี๋ยวลูกก็กินแบบนึง ลูกก็กินชิปให้กันละค่ะมื้อนี้ แต่ว่ากินกับอืม chicken ไก่เรียบร้อยนะคะ มาดูหน้าตาสเต็กเรานะคะ น่ากินไหมคะเดี๋ยวจะมาแนะนำอาหารจานเด็ดใหม่นะคะมื้อนี้กินอาหารฝรั่งค่ะ สวัสดีค่ะ